สวัสดีครับ ผมหมออ้วนธนิตศักดิ์วิบูลย์กุลเศรษฐ์นะครับ คือในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะได้ข่าวหรืออ่านผ่านๆนะครับในของโซเชียลที่เกี่ยวกับว่า ทานอาหารเสริมถั่งเช่าแล้วทำให้เกิดไตวายนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับก็มีคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าที่หมอจะมาพูดครั้งนี้ หมอจะไม่พูดถึงยี่ห้อของถั่งเช่ายี่ห้อนั้นนะครับ เราจะไม่พูดถึงกันนะครับ แต่เราจะพูดถึงในภาพรวมว่าทานถั่งเช่าแล้วทำให้เกิดไตวายจริงไหมนะครับ คือ จากที่หมอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำอาหารเสริมขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็การที่จะทำอาหารเสริมในแต่ละตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยความว่าอาชีพของเราก็คือเราจะต้องค้นงานวิจัยก่อนนะครับ งานวิจัยที่เป็นงานวิจัยทางการแพทย์ ถ้า อาหารเสริมตัวไหนหรือส่วนประกอบตัวไหนที่นะครับงานวิจัยบอกว่าทานแล้วจะเกิดผลเสีย อะไรก็ตามนะครับ เราก็จะไม่เลือกเข้ามาใช้นะครับ เพราะว่าอาหารเสริมเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริมหนึ่งต้องมีความปลอดภัยสูงนะครับ ไม่ทำให้เกิดผลเสียตามมา แต่ถ้าเกิดว่าอะไรไม่ค่อยมีความปลอดภัย อันนั้นเนี่ยก็จะไม่อยู่ในกลุ่มของอาหารเสริมโดยเป็นเกณฑ์ปกติในการที่พิจารณาอาหารเสริมของอย.เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเราเข้าประเด็นกันนะครับ ถั่งเช่าหรือหญ้าหนอนเนี่ยครับแรกเริ่มเดิมทีของถั่งเช่านี่มันเป็นยาอายุวัฒนะของจีนนะครับ ในสมัยก่อนคำว่าอายุวัฒนะหมายความว่ายังไง หมายความว่าทานเพื่อให้เราอายุยืนนะครับ คนที่จะอายุยืนได้คือคุณจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ตายง่ายอ่ะนั่นแหละคือความหมายของยาอายุวัฒนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการใช้กันมาและถั่งเช่าที่โด่งดังจะเป็นถั่งเช่าทิเบตนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะพบมากที่ทิเบตนะครับ เพราะว่าถั่งเช่าต้องปลูกที่ที่เป็น อุณหภูมิค่อนข้างจะหนาวๆนิดนึงนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยที่มีในท้องตลาดก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือถั่งเช่าทิเบตนะครับ ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือไม่ก็เพาะปลูกเหมือนปัจจุบันเขาจะมีทำเพาะปลูกเหมือนเป็นในเชิงของเกษตรกรรมนะครับ แต่ว่าการควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมแสง ควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คุณภาพของถั่งเช่าทิเบตเนี่ยมันไม่แน่นอนไม่คงที่นะครับ ในแง่ของอุตสาหกรรมเขาก็เลยมีการทำเป็นเพาะเลี้ยงถั่งเช่าขึ้นมาเขาเรียกถั่งเช่า militaris หรือถั่งเช่าสีทองนะครับ ถั่งเช่านี้จะทำในห้องแลบมีการเพาะเลี้ยงควบคุมอุณหภูมิอาหารแสง เพื่อให้ถั่งเช่าเจริญเติบโตและได้สารสำคัญที่อยู่ในถั่งเช่าให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ อันนี้คือถั่งเช่าที่มีในตลาดนะครับ แล้วก็เรามาเข้าประเด็นว่า ถั่งเช่าที่บอกว่าทานแล้วทำให้เกิดไตวายจริงไหมนะครับแม้กระทั่งหมอเองนะครับพอเจอเรื่องนี้สิ่งแรกที่หมอทำก็คือหมอค้นงานวิจัยอีกรอบนึงนะครับโดยที่โฟกัสไปเรื่องของ cordyceps แล้วก็ renal failure คำว่า renal failure ภาษาแพทย์หมายความว่าไตวายนะครับ cordyceps ก็คือถั่งเช่านะครับหมอค้นงานวิจัยทุกท่านถ้าใครมีโทรศัพท์หรือมีคอมพิวเตอร์อยู่ในมือลองค้นก็ได้ครับ cordyceps แล้วก็ renal failure นะครับใน Google นะครับเป็นงานวิจัยค้นขึ้นมาเลยครับ หน้าแรกของงานวิจัยนะครับทุกเรื่องจะเขียนเหมือนกันหมดว่า cordyceps ใช้ ในการรักษา renal failure หรือไตวายไม่มีงานวิจัยไหนบอกว่า cordyceps ทำให้เกิดไตวายเข้าใจไหมครับก็คือมันไม่มีอันไหนว่าทาน cordyceps แล้วเกิดไตวายมีแต่ว่าเขาเอามาศึกษาวิจัยในการรักษา เรื่องของโรคไตวายนะครับแล้วก็พอเข้าไปอ่านเนื้อในของงานวิจัยเหล่านั้นซึ่งหมอก็อ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งงานวิจัยที่ทำเดี่ยวๆงานวิจัยที่รีวิวงานวิจัยคนอื่นนะครับปี 2014 ก็มีนะครับเมื่อไม่นานนี้เขาก็จะบอกว่า ถั่งเช่าหรือ cordyceps เนี่ยเพิ่มการทำงานของไตให้ดีขึ้น นะครับคำว่าเพิ่มการทำงานของไตให้ดีขึ้นบทสรุปว่าสามารถเอามาใช้ร่วมกับการรักษาไตวายในแผนปัจจุบันได้นะฮะคือมันเป็นลักษณะของสมุนไพรคือแพทย์ทางเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ในผู้ป่วยไตวายแต่เขาบอกว่าสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้เพราะช่วยให้การทำงานของคนที่เป็นไตวายเนี่ยดีขึ้นให้ไตทำงานดีขึ้นอันนี้พอเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีข่าวบอกว่าทานถั่งเช่าแล้วเกิดไตวาย หมอก็อยากจะบอกว่า 1. พูดโดยที่ไม่มีข้อมูลวิชาการ พิมพ์ออกมาโดยที่ไม่มีข้อมูลวิชาการแล้วถั่งเช่ายี่ห้อที่เกิดปัญหานั้นคุณต้องกลับไปดูก่อนว่า 1 ข้อ 1 เลยนะครับมีถั่งเช่าจริงไหม ใส่จริงหรือเปล่าข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นอกจากถั่งเช่าแล้วคุณใส่อย่างอื่นไหมไอ้ตัวที่คุณใส่อย่างอื่นตรงนั้นแหละต้องไปดูก่อนว่ามีข้อห้ามหรือเป็นข้อห้ามในผู้ป่วยไตวายไหมคือผมอยากให้เสพข่าวแล้วมีสติแล้วคิดวิเคราะห์อย่าตื่นตามกระแสข่าวข่าวช่องนี้ออกมาแล้วบอกว่าทานถั่งเช่าแล้วไตวายแล้วคนก็กลัวไปเลยตัวผมเองผมทานถั่งเช่าทุกวัน2เม็ดก่อนนอนคุณแม่ผม85ปีก็ทานถั่งเช่าทุกวันญาติพี่น้องผมทานทุกวันทำไมผมถึงให้ทานเพราะว่าอันที่หนึ่งจากงานวิจัยทางการแพทย์นะครับว่าถั่งเช่าทานแล้วกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันเราทำงานดีขึ้นนี่คือประโยชน์ข้อที่1ข้อที่2ถั่งเช่ามีฤทธิ์ลดอาการอักเสบอาการอักเสบเรื้อรังที่ทำให้เกิดโรคเจ็บป่วยเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมของร่างกายมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ป่วยตายตามธรรมชาติไม่ป่วยตายจากการติดเชื้อเพราะภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นเห็นไหมครับ2ข้อละข้อที่3ถ้ากรณีที่แบบเซลล์เรากลายพันธุ์ถั่งเช่ามีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมมะเร็งไทรอยด์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเขามีการศึกษาว่าให้ถั่งเช่าโดสเข้มข้นเยอะๆเข้าไปช่วยให้มะเร็งดีขึ้นไหมการศึกษาส่วนใหญ่จะบอกว่าช่วยให้ดีขึ้นเห็นไหมครับว่าประโยชน์เขามีเอาแค่1 มีการศึกษาว่าเพิ่มภูมิคุ้มกัน อันที่ 2 ต้านการอักเสบไม่ให้เจ็บป่วยจากโรคเรื้อรังที่เป็นการอักเสบ ข้อที่ 3 ต้านมะเร็ง เห็นไหมครับมีการศึกษาทางการแพทย์ทั้งหมด แล้วข้อที่ 4 มีการศึกษาถึงว่าเอ๊ะเอามารักษาผู้ป่วยเบาหวานช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ไหมได้ แต่โดสที่เขาใช้ผมย้ำว่าโดสที่มีการศึกษาในการรักษาโรคโดสจะสูงมาก ใช้สูงมากสูงมากกว่าอาหารเสริมที่เราทานกันเยอะ เขาใช้สูงขนาดนั้นเพื่อจะดูว่า 1 การศึกษานั้นเอาไปเปรียบเทียบกับการใช้แทนยาได้ไหมนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงคือ ถ้าเราจะทานถั่งเช่าเพื่อรักษาผู้ป่วยเบาหวาน คุณต้องทานเยอะมาก และต้องเป็นถั่งเช่าเพียวๆ ไม่ต้องผสมอย่างอื่น เพราะเพื่อจะได้ไม่เกินมาตรฐานนะสมมติวิตามิน ถ้าเราทานไปบางตัวอย่างส่ง zinc เนี่ยมันอาจจะทำให้โดสของ zinc เยอะเกินไป ถ้าโดส zinc เยอะเกินไปอาจจะทำให้ขาด copper หรือทองแดงได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในการศึกษาเขาใส่ถั่งเช่าตัวเดียว และเป็นถั่งเช่าสกัดนะครับผมย้ำว่าถั่งเช่าสกัดนะเป็นการศึกษาว่าฤทธิ์ของเขาช่วยรักษาโรคโรคนี้โรคนั้นโรคนู้นได้ไหม ซึ่งเขาใช้โดสสูง แต่อาหารเสริมที่ขายกันในปัจจุบันนะเราไม่ได้ใส่ขนาดนั้น เพราะว่าโดสสูงต้นทุนสูงมากๆเลยนะครับเขาจะใส่แค่ในแง่ของโดสบำรุงร่างกาย เพราะเขาขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริม ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยา ไม่ได้เคลมว่ามารักษาโรคแต่มาช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นเป็นอาหารเสริมเสริมร่างกายให้ดีขึ้น คือต้องเข้าใจจุดนี้ก่อน เพราะฉะนั้นที่ข่าวที่บอกว่าทานถั่งเช่าแล้วให้เกิดไตวาย ผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีงานวิจัยรองรับ ไม่มีการศึกษาอย่างแน่นอนแท้จริง เป็นการด่วนสรุป แล้วอาหารเสริมยี่ห้อนั้นที่เป็นข่าวเขาใส่ถั่งเช่าจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แล้วเขามีส่วนประกอบอย่างอื่นด้วยไหม เราก็ไม่รู้ไม่มีใครพูดถึง มีแต่คนสรุปว่าทานถั่งเช่าแล้วไตวายนะครับ แล้วก็ผมอยากจะนิดหนึ่งในท่านที่บอกว่าพอจะเข้าใจเรื่องถั่งเช่าละถั่งเช่าในตลาดเนี่ยมีหลายเกรดนะครับมีหลายเกรดหมายความว่ายังไง ถ้าท่านไปหาซื้อจะเจอถั่งเช่าเป็นตัวนะครับ เป็นตัวเห็ดนะครับ เอามาต้มกินนะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นถุงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาถั่งเช่าเป็นตัวมาต้มกิน คุณจะได้สารสำคัญเนี่ยค่อนข้างน้อย คุณต้มได้ไหมล่ะครั้งละกิโลหรือครึ่งกิโลมันก็ไม่ได้เพราะถั่งเช่าเป็นตัวนี่ก็แพงมากนะ อันที่หนึ่งอันที่สองถั่งเช่าบดเป็นผง ถั่งเช่าบดเป็นผงเนี่ยเราจะเห็นเขียนที่ข้างกล่องว่า cordyceps cordyceps คือถั่งเช่า powder คือผง cordyceps powder คือถั่งเช่าเป็นผง ต้มยังได้เยอะกว่าผงเข้าใจไหมครับ เพราะตัวหนึ่งมันบดผงได้ตั้งหลายแคปซูลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถั่งเช่าถ้าคุณจะใช้นะครับ ถ้าต้มเนี่ยมันแพงมากเพราะคุณต้องใช้ปริมาณเยอะ ถ้าเป็นผงคุณจะได้สารสำคัญที่อยู่ในถั่งเช่าน้อยมาก ถั่งเช่าที่ดีต้องเป็นถั่งเช่าสกัด เราเรียกว่า cordyceps extract นะครับ เพราะฉะนั้นข้างกล่องต้องเขียนว่า cordyceps extract ไม่ใช่ cordyceps powder อันนี้พอเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็ในแง่ของ cordyceps extract เนี่ยคุณก็ต้องมาดูอีก เพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยมันจะมีเขียนข้างกล่องว่า cordyceps extract 150 มิลลิกรัม 250 มิลลิกรัม 500 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมนะ คือมิลลิกรัมที่เขียนอยู่ข้างกล่องไม่ได้เป็นตัวบอกว่ามีสารสำคัญ มากหรือสารสำคัญน้อย มันไม่ได้บอกโดยตรงอะครับ มันไม่เหมือนคณิตศาสตร์1บวก1เป็น2แต่สิ่งที่สำคัญของสารสำคัญที่อยู่ในถั่งเช่าที่เราต้องการนะครับ ตัวหลักๆคือ cordycepin นะครับ cordycepin เป็นสารสำคัญที่อยู่ในถั่งเช่า ซึ่งปริมาณ cordycepin ในถั่งเช่านะมีน้อยมากนะครับ มีน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความว่ามันมีน้อยเขาก็เลยมีการวัดค่าสารสำคัญ คือเอาไปวิเคราะห์วัตถุดิบที่ได้นะครับสารสกัดเอาไปวิเคราะห์ว่ามี cordycepin เท่าไหร่ โดยที่จะวัดค่ามาก็จะเป็นใบวัดค่าที่เรียกว่า Certificate of Analysis เพื่อวัดว่ามี cordycepin เท่าไหร่ ในตลาดที่มีขายทั่วไปนะครับใบวัดค่า cordycepin ที่ใช้กันในยี่ห้อตลาดก็คือประมาณ 800 ถึง 1,100 ppm หมายความว่าใน 1 กิโลของสารสำคัญนั้นนะของถั่งเช่าจะมีปริมาณ cordycepin ที่ 800 ถึง 1,100 มิลลิกรัม ซึ่งมันค่อนข้างน้อยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายี่ห้อไหนนะครับผมย้ำว่าถ้ายี่ห้อไหนเขาทำแบบว่าเน้นเรื่องประโยชน์จริงๆ เรื่องผลจริงๆ เขาจะระบุว่าใน 1 แคปซูลมี cordycepin เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เกรดที่เขาใช้กันเนี่ยถ้าเขากล้าระบุเนี่ยเกรดของ Certificate of Analysis คือใบวิเคราะห์ตรวจวิเคราะห์จะต้องค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าที่ทั่วๆไปที่เขียนเนี่ยเขียนว่ามี Cordyceps Extract เท่าไหร่นะครับกี่มิลลิกรัม ต้องย้ำว่า Cordyceps Extract นะครับ แต่ถ้ายี่ห้อไหนทำแบบว่าให้ตรงไปตรงมาเน้นผลก็จะเขียนว่ามี cordycepin กี่มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านถ้าขาดจะมองหาถั่งเช่ามารับประทานเนี่ยอ่านข้างๆกล่องนิดนึง หรือถ้าไม่ได้อ่านถามผู้ขายว่ามี cordycepin เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะซื้อมานะครับ อันนี้คือข้อสำคัญในเรื่องของถั่งเช่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้ผมอยากให้ดูว่าส่วนประกอบอื่นๆ ที่อยู่ในถั่งเช่านั้นน่ะมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบเหล่านั้นเนี่ยมันมีสารอันไหนที่เป็นข้อห้ามสำหรับตัวเราหรือโรคประจำตัวของเราในการรับประทานไหม ถ้าเป็นข้อห้ามเราก็ไม่เลือกทาน พอจะเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก่อนที่จะทานเราต้องถามผู้ขายว่าเราเป็นโรคนี้เราป่วยเป็นโรคนั้น เราทานถั่งเช่าได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่า ถั่งเช่ายี่ห้อที่เขาใส่เนี่ยมีวิตามินเกลือแร่หรือสารอาหารอย่างอื่น หรือส่วนประกอบสมุนไพรอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นข้อห้ามสำหรับโรคของเราที่มีอยู่ไหม ถ้าไม่เป็นเราค่อยทาน แต่ถ้าเราทานไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาการมันไม่ค่อยดี มันรู้สึกมันไม่ค่อยปกติอ่ะเราก็หยุดทานแล้วไปปรึกษาคุณหมอเขานะครับว่าเอ๊ะมีสารตัวนี้ทานได้ไหมนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดผลข้างเคียงในการทานอาหารเสริม ผมย้ำว่าอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ระบุเฉพาะถั่งเช่านะครับพอถึงตรงนี้เนี่ยผมก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านจะพอเข้าใจว่าคำว่าถั่งเช่าเนี่ยทานแล้วเกิดไตวายจริงไหม มันเป็นข้อสรุปที่ไม่ผ่านการพิสูจน์เลย ว่าทำให้เกิดไตวาย เพราะว่าถ้าใครที่อยู่ในวงการนะครับ คุณจะต้องไปหางานวิจัยก่อนว่ามันทำให้เกิดไตวายไหมและงานวิจัยส่วนใหญ่เขาใช้รักษาไตวายหรืองานวิจัยส่วนใหญ่บอกว่าทำให้เกิดไตวายนะครับตัวถั่งเช่างานวิจัยส่วนใหญ่บอกว่าช่วยในการรักษาไตวายช่วยให้ไตทำงานดีขึ้นนะครับแต่โดสที่เขาใช้นั้นเนี่ยครับมันสูงมากนะครับและเขาใช้ถั่งเช่าสกัดนะครับไม่ใช่ถั่งเช่าแบบบดหรือ cordyceps powder ไม่ใช่เขาใช้ถั่งเช่า cordyceps extract นะครับในการทำวิจัยต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี่คือเป็นสรุปคร่าวๆผมอยากให้ท่านเนี่ยเข้าใจว่าถั่งเช่าเนี่ยมันเกิดผลเสียหรือมันเกิดผลดีกันแน่ยิ่งช่วงนี้ที่มีการระบาดของเชื้อโรคถูกไหมครับเชื้อไวรัสแล้วก็ตัวเราเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าไวรัสมันจะโจมตีคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงคนที่ร่างกายอ่อนแอถ้าคุณจะหาอาหารเสริมสักตัวมาทานอย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับถ้าจะหามาทานสักตัวเนี่ยแน่นอนว่าอันที่หนึ่งต้องเป็นวิตามินวิตามินผมต้องทานวิตามินกี่ตัว ไม่น่าจะต่ำกว่า5ตัวถูกไหมครับในการทานเพราะฉะนั้นผมต้องทานวิตามินเยอะมากนะถ้าไม่ใช่วิตามินล่ะมีตัวไหนที่บอกว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดี คำตอบส่วนใหญ่มันก็จะมาลงที่ถั่งเช่านะครับเลยเป็นเหตุให้ว่าช่วงนี้ถั่งเช่าเนี่ยทำกันออกมาขายเยอะมากแต่พอสินค้าทำมาขายเยอะมากมันก็เหมือนของในตลาดมีให้เราเลือกเยอะการจะเลือกให้ถูกเนี่ยเราต้องเลือกว่า1ถั่งเช่าเป็นถั่งเช่าแบบผงหรือถั่งเช่าสกัดถ้าถั่งเช่าสกัดแล้วเนี่ยมีสารสำคัญ cordycepin เท่าไหร่นะครับถ้าเขาระบุเลยแล้วปริมาณ cordycepin ระบุชัดเจนซื้อทานได้และนอกจากนี้ดูว่าส่วนประกอบอย่างอื่นที่เขาใส่ไปนั้นมันเป็นข้อห้ามกับร่างกายของเราไหมถ้าไม่มีข้อห้ามทานได้นะครับถ้าท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับถั่งเช่าว่า ตัวเองทานได้ไหมเป็นโรคนี้โรคนั้นนะครับสามารถที่จะ inbox เข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับหมอจะพยายามตอบให้อันไหนไม่รู้หมอจะหาข้อมูลมาให้หมอจะ search งานวิจัยหาข้อมูลมาให้เพื่อให้ทุกท่านทานอาหารเสริมได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมรับฟังและก็หากข้อมูลนี้มีประโยชน์อยากฝากแชร์ด้วยให้ท่านอื่นๆได้ดูได้รับได้ชมเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะเลือกซื้อถั่งเช่ามารับประทานนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นขอบคุณครับ